สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการ Smile Infocus ผมสมโภชน์ขุนวังจากจับกังข่าว วันนี้เราจะนำข่าวที่น่าสนใจจากทั่วทุกมุมโลกมาฝากกันเช่นเคย ไปเริ่มกันที่ข่าวแรกนะครับ จากเพจ Facebook กรมอุทยานแห่งชาติ สัตว์ป่าและพันธุ์พืช ที่ได้โพสต์ข้อมูลทุกวันที่ 4 มีนาคมของทุกปี ได้ถูกจัดเป็นวันปะการัง ซึ่งถูกกำหนดขึ้นเพื่อให้ตระหนักถึงความสำคัญของปะการัง ที่ช่วยให้ระบบนิเวศทางทะเล มีความสมดุลต่อสิ่งแวดล้อมใต้ทะเล โดยวันปะการังถูกกำหนดขึ้นครั้งแรกในปีพ.ศ. 2539 ที่เมืองโอกินาวาประเทศญี่ปุ่น และมีการจัดตั้งศูนย์วิจัยป้องกันแนวปะการังขึ้นในปีพ.ศ. 2543 ทั้งนี้นะครับปะการังคือสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังที่อยู่ในกลุ่มเดียวกับดอกไม้ทะเลหรือแมงกะพรุน มีจุดเด่นที่โครงสร้างเป็นฐานหินปูนแข็ง เรียกว่าโพลิป และสามารถแตกหน่อ แบ่งตัวให้ปะการังที่เกิดใหม่ มาเชื่อมต่อเป็นกลุ่มก้อน เรียกว่าโคโลนี ซึ่งจะมีรูปร่างคล้ายสมอง หรือใบไม้แล้วแต่ชนิด กลายเป็นประเด็นร้อนแรงนะครับในโลกโซเชียลออนไลน์ขึ้นมา หลัง KFC กัมพูชา ได้โพสต์ผ่านแฟนเพจ ประกาศขายไก่ทอดรสเด็ด สารไทยครั้น หรือไก่ทอดสูตรไทย โดยชาวเน็ตกัมพูชาบางส่วนนะครับที่ได้เห็นโพสต์ดังกล่าว ต่างก็ถึงกับหัวร้อนกันเลยทีเดียว และก็ประกาศจะแบน KFC กัมพูชา พร้อมยังแสดงความคิดเห็นโดยพิมพ์คำว่า I love Cambodia food ที่เป็นการประชดประชัน และบางส่วนนะครับก็ไม่พอใจ KFC กัมพูชา ที่ขายไก่ทอดสูตรไทย ยังได้แสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมนะครับ ก็ยกตัวอย่างเช่น น่ารังเกียจ ที่นี่กัมพูชาก็ควรขายอาหารกัมพูชา ลาก่อนนะ KFC กัมพูชา น่ารังเกียจที่จะซื้อ ฉันรักอาหารเขมร รสชาติไทย ทำไมไม่ขายในไทย เป็นต้น จากผู้ใช้ TikTok นะครับที่มีบัญชีชื่อว่าบูมบี้27 ที่ได้โพสต์คลิปวิดีโอ บรรยายภาพภายในสนามบินจังหวัดภูเก็ต พร้อมกับแคปชั่นนะครับว่าซอฟต์พาวเวอร์มากแก ซึ่งจากในคลิปดังกล่าวนะครับจะเห็นได้ว่านักท่องเที่ยวต่างชาติดูวุ่นวายมาก แต่กลับถือสิ่งของชิ้นหนึ่งที่เหมือนกัน นั่นก็คือตะกร้าสีสันสดใสของไทย หรือที่หลายคนนะครับมักจะเอามาใช้ใส่เสื้อผ้าเด็กทารก แต่นักท่องเที่ยวต่างชาตินะครับกลับนำตะกร้านี้นะครับมาใส่ผลไม้เพื่อนำขึ้นเครื่องกลับประเทศกัน อย่างไรก็ตามเมื่อคลิปดังกล่าวได้ถูกเผยแพร่ออกไป ชาวเน็ตก็ต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก ทั้งยังแซวความน่ารักของนักท่องเที่ยวต่างชาติ โดยหลายคนก็มองว่านี่คือพลังซอฟต์พาวเวอร์ของเมืองไทย และอาจสร้างโอกาสใหม่ให้กับประเทศได้ จิสด้านะครับได้เปิดเผยข้อมูลดาวเทียมซูโอมิ NPP และจากดาวเทียมอีกหลายดวง เมื่อวันที่ 3 มีนาคมที่ผ่านมา เมื่อไทยพบจุดความร้อนทั้งประเทศ 1,015 จุด ซึ่งข้อมูลจากดาวเทียมระบุว่า จุดความร้อนที่พบส่วนใหญ่เกิดขึ้นในพื้นที่ป่าอนุรักษ์ 355 จุด ตามด้วยพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติ 223 จุด พื้นที่เกษตร 193 จุด พื้นที่เขตสปก. 159 จุด แหล่งชุมชนและอื่นๆ 75 จุด และพื้นที่ริมทางหลวง 10 จุด สำหรับจังหวัดที่พบจำนวนจุดความร้อนสูงสุดนะครับ ได้แก่ เชียงใหม่ 170 จุด ขณะที่ประเทศเพื่อนบ้านนะครับ พบจุดความร้อนมากที่สุดอยู่ที่พม่า 3,963 จุด ตามมาด้วยประเทศกัมพูชา 1,686 จุด และประเทศลาว 1,030 จุด และเวียดนาม 335 จุด สำนักข่าวซินหัวนะครับได้รายงานเมื่อวันที่ 29 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ทีมนักวิจัยของจีนและแคนาดา ได้เปิดเผยซากฟอสซิลไดโนเสาร์แองไคโลซอรัสที่ค้นพบก่อนหน้านี้ในอำเภอหุ้ยฉางมณฑลเจียงซีทางตะวันออกของประเทศจีน เป็นสายพันธุ์ใหม่ของไดโนเสาร์สกุลแองไคโลซอร์และตั้งชื่อจีนว่าต้าไถหลง การค้นพบในครั้งนี้ช่วยเติมเต็มองค์ความรู้เกี่ยวกับไดโนเสาร์แองโคโลซอรัสในยุคครีเทเชียสตอนปลาย ทั้งนี้นะครับแองโคโลซอรัสจัดเป็นไดโนเสาร์กินพืชที่มีชีวิตอยู่ในทวีปอเมริกาเหนือและเอเชียระหว่างยุคครีเทเชียสตอนปลาย ลักษณะเด่นอยู่ที่แผ่นกระดูกปกคลุมร่างกาย เหมือนสวมชุดเกราะจนครองสมญานามมังกรรถถัง ส่วนหางที่ปลายเหมือนลูกตุ้มขนาดใหญ่ ไว้ป้องกันตัวจากนักล่า สำนักข่าวต่างประเทศนะครับได้รายงาน จรวดฟัลคอน 9 ของ SpaceX ได้ออกเดินทางจากศูนย์อวกาศเคนเนดี รัฐฟลอริดาของสหรัฐอเมริกา เมื่อเวลา 4:53 น.ตามเวลาท้องถิ่นของวัน เพื่อส่งลูกเรือชาวอเมริกัน 3 คนขององค์การนาซาและลูกเรืออีก 1 คนขององค์การอวกาศรัสเซีย เดินทางสู่สถานีอวกาศนานาชาติ โดยภารกิจส่งลูกเรือดังกล่าวของ SpaceX นับเป็นครั้งที่ 8 แล้ว ตั้งแต่บริษัทลงนามเป็นคู่สัญญากับ NASA เมื่อปี 2563 ทั้งนี้นะครับการปฏิบัติงานบนสถานีอวกาศนานาชาติ ยังถือเป็นความร่วมมืออย่างเป็นทางการเพียงไม่กี่อย่าง ซึ่งสหรัฐและรัสเซียสามารถดำเนินการร่วมกันได้อย่างราบรื่น จาก Facebook Abbotsford Police Department ตำรวจประจำเมืองแอบบอตฟอร์ดรัฐบริติชโคลัมเบียแห่งแคนาดาที่ได้ออกมาแถลงการนะครับเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาหลังร้านจำหน่ายสินค้ามือสองเพื่อการกุศล ได้แจ้งว่ามีผู้นำระเบิดมือจากยุคสงครามโลกครั้งที่2มาหย่อนไว้ในถังรับบริจาคของทางร้านโดยเมื่อถึงจุดเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ตำรวจได้สั่งอพยพประชาชนในบริเวณดังกล่าวทันทีเพื่อป้องกันเหตุที่ไม่คาดฝันขึ้นจากนั้นจึงส่งทีมเก็บกู้วัตถุระเบิด เข้าไปเพื่อเก็บระเบิดมืออย่างปลอดภัยส่วนทางด้านผู้บริจาคระเบิดมือนะครับได้ให้การกับเจ้าหน้าที่ว่าคนที่บ้านของเขาได้ใช้ระเบิดมือลูกนี้เป็นที่ทับกระดาษมาเป็นเวลานานแล้วและได้นำมาบริจาคให้ทางร้านโดยไม่ได้ตั้งใจขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆจาก105 Smile Thailand กลับมาพบกันใหม่กับรายการ Smile Infocus วันนี้ผมสมโภชน์ขุนวังและทีมงานจับกังข่าวขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ
FM 105 Smile Thailand